เช็คปลาครับพี่น้องมาเช็คปลาดูว่าปลาเรามีในสระนี้มากขนาดไหนสระผมมีความกว้างใหญ่หนึ่งหนึ่งไร่นะครับผมโอ้มีตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะครับผมเนี่ย ตัวใหญ่ๆผมมาดูว่าปลายังอยู่ไหมฝนตกหนักๆมาสองสามรอบเนี่ยว่าปลาจะหายไปไหนไหม ไม่หายนะครับผมยังอยู่แบบเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนะครับผมเนี่ย โดยเฉพาะปลาใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยปลาใหญ่ๆปลาน่าจะเป็นปลาจระเม็ดนะครับผมส่วนปลาปลาดุกก็ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ๆเท่ากับน่องก็มีหลายตัวนะเท่าที่เห็นอยู่เพราะปลาเราอายุหกปีแล้วนะครับพี่น้องปลาอายุหกปีก็จะมีตัวใหญ่ๆขนาดนี้แหละครับผมปลาอายุหกปีครับผมนี่นี่นี่เนี่ยครับตัวใหญ่ๆนะครับผมน่าจะเป็นจาระเม็ดนะครับจาระเม็ดนะครับผมจาระเม็ดนี่ก็อร่อยนะครับพี่น้อง เนี่ยปลาดุกครับตัวใหญ่เกินปลาดุกนี่ใหญ่เกินนะดูดูดิใหญ่มากเลยนะครับพี่น้องปลาดุกอ่าและส่วนปลาสีส้มๆอ่ะสีส้มๆอ่ะเขาจะเป็นปลา อ่าปลาในนะครับผมปลาสีส้มๆเนี่ยนะครับอยู่ตรงเนี้ยนี่นี่ส้มๆเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลยเนี่ยไปทางโน้นด้วยนะครับเป็นปลาในนะครับผมปลาสีส้มๆนะครับผม อ่าส่วนปลาดุกก็ เขาจะหาจะกินน้ำลึกเนาะไม่ค่อยออกมาข้างนอกข้างในให้เห็นนะครับผมแต่วันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปให้ดูให้ชมนะครับเพื่อนๆปลาที่ตัวใหญ่ๆนะครับเห็นไหมนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเข้ามาเลยนะครับคลิปนี้ก็จะใช้ความยาวประมาณ อ่าสามนาทีครับผมแล้วผมก็จะ ไปถ่ายเป็นคลิปสั้นด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาลงให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับเอาปลามาชมนะครับวันนี้สระน้ำนี่ใหญ่ไร่กว่าๆครับผมผมขุดลึกห้าเมตรนะครับผมจ้างเขาขุดนะครับผม ไม่ใช่สระโครงการ ผมจ้างเขาขุดตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกษียณครับพี่น้องยังไม่เกษียณจากงานประจำครับผม แต่ทุกวันนี้เกษียณจากงานประจำแล้วครับผมก็ มาเลี้ยงปลาเลี้ยงสุกรมาทำนาครับพี่น้องมาเป็นเกษตรกรไม่มีเงินเดือนครับพี่น้องมีเงินเดือนจากผู้สูงอายุหกร้อย แล้วก็มาเปิดโหมดมืออาชีพนี่ก็ เพิ่งได้เบิกกับเขาไปรอบเดียว แต่ก็สิ้นเดือนพฤษภานี่ได้ประเมินผลแล้วยี่สิบแปดเหรียญครับผมก็เล่าสู่กันฟังนะครับผมพวกเราจะได้มีความพยายามแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาผลิตวิดีโอต่างๆให้เพื่อนฝูงได้ดูได้ชมต่อไปนะครับผม อย่างผมกำลังทำอยู่นี่ก็คือ การผลิตวิดีโอให้ชมปลาในสระน้ำที่อยู่ข้างบ้านซึ่งมีเนื้อที่หนึ่งไร่ลึกห้าเมตรผมเลี้ยงปลามาหกปีครับพี่น้องฉะนั้นปลาที่นี่โตมากกว่าหนึ่งกิโล ทุกตัวครับผมโตมากกว่าหนึ่งกิโลทุกตัวครับผมเท่าที่เห็นนะเท่าที่มองเห็นด้วยสายตาเปล่าและเท่าที่ผมเคยจับมาทำเมนูนะครับผมเท่าที่เคยจับมาประกอบเป็นเมนูอาหารนั่นก็มีตัวโตๆทั้งนั้นนะครับผมบางตัวก็ตัวเดียวก็สองกิโลครับผมอย่างเช่นปลา ปลาจาระเม็ดนะครับผมปลาปลานิลตัวใหญ่ๆก็มีครับผมตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆไซส์ปีสองปีกว่านะเพราะว่าสระนี้เนี่ยผมขุด มา ผมขุดมาหกปีแล้วนะครับผมปล่อยปลาลงมาหกปีแล้วฉะนั้นปลาต้องมีอายุหกปีขึ้นไปบางตัวนะแต่ว่าตัวเล็กๆก็น่าจะมีอายุน้อยนะครับผมแต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่หกปีกว่าฉะนั้นปลาหกปีกว่านี่ตัวโตครับพี่น้องโดยเฉพาะปลาดุกเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยปลาดุกก็ตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับผม ส่วนปลาจาระเม็ดก็ตัวใหญ่ๆนะครับผมว่าตัวไซส์สองกิโลสบายๆเลยนะครับนะครับเนี่ยมีเยอะด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ยเขากำลัง งุ่มงามที่จะมารับประทานอาหารเพราะปกติแล้วนะ ปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เลี้ยงด้วยอาหารนะครับผมผมจะเลี้ยงให้เขาด้วยเศษอาหารแล้วก็ปล่อยให้เขาหากินเองครับผมก็ ประมาณนั้นเลยนะครับปล่อยให้เขาหากินเองนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆนะครับผมก็หยอกกันโครมครามโครมครามทุกวันนะครับพี่น้องในสระผมเนี่ยเพราะมีปลาหลายชนิดมีทั้งปลากินพืชกินผักอยู่ด้วยกัน <laughs> ปลากินพืชปลากินเนื้ออยู่ด้วยกันอย่างจาระเม็ดเขากินได้ทั้งเนื้อทั้งผักนะครับผม ปลาดุกนี่เขาก็กินเนื้อได้เหมือนกันนะทั้งผักนะครับผมก็อยู่ด้วยกันนะครับก็หยอกกันไป สนุกสนานโครมครามนะครับก็ฟังเสียงทุกวันนะครับเสียงปลาหยอกกันนะครับพี่น้องก็วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ชมบรรยากาศ ป่าอยู่ในสระนะครับซึ่งเลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนด้วยเป็นเมนูด้วยอะไรอย่างประมาณนี้ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับผมเนี่ยก็ โครมครามโครมครามแถวนี้นะครับผมนี่ก็บางทีก็มองไม่ทันนะครับมองไม่เห็นนะครับว่าเขาไปทางไหนเขามาพวกไปพวกปลาพวกไปพวกมานะครับผมเอ่ออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพวกปลา สีส้มๆนะครับเนี่ยเขาจะมาหากินเลาะฝั่ง ส่วนปลาดุกปลา ปลาดุกปลาจาระเม็ดเขาจะหากินค่อนข้างตรงกลางนะครับผมหากินข้างตรงกลางเห็นไหมนะนะปลาดุกกับปลาจาระเม็ดจะอยู่ตรงกลางๆนะครับผมเขาไม่ได้หากินด้วยกันนะนี่เห็นไหมนะเนี่ยปลาดุกนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมไม่ใช่จะเข้นะครับไม่ใช่ไอ้เข้นะครับพี่น้องปลาปลาครับพี่น้องก็เอามาให้ชมนะครับคลิปนี้ก็ขอใช้ระยะเวลาห้านาทีนะครับมีความสุขทุกท่านครับผม